สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน เช้าวันนี้ค่ะมาพาเดินดูไม้เขียวใบด่าง เขียวด่างสีต่างๆนะคะ อันนี้เป็น อี พี สองนะคะ ส่วน อี พี หนึ่ง นี่ไปตามดูย้อนหลังได้ค่ะ เริ่มต้นที่ตัวนี้เลยละกันค่ะ ตัวนี้เขียวด่างเหลืองอ่อน ด่างครีม ด่างแต่ละใบจะไม่เหมือนกันนะคะ ไม้ตัวนี้ก็คือบุษบาฮาวาย หรือบางคนก็เรียกว่าบุษบาพารวยนะคะ ตัวนี้ดูแลง่ายไม่มีพืช เอ่อ อะไรนะ ไม่มีแมลง ไม่มีศัตรูพืชนะคะ เลี้ยงในร่มได้แต่จะไม่ค่อยเห็นดอก ถ้าเลี้ยงกลางแจ้งนะคะ เราปล่อยให้เขาต้นให้เขาเลื้อยไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะ เขาจะมีดอกนะคะ และดอกเยอะมาก ดอกจะเป็นสีม่วงอ่อนๆนะคะ ส่วนวิธีการขยายพันธุ์ก็ไม่ยากเลยนะคะ ก็คือแค่ตัดกิ่งอะค่ะ ตัดกิ่งเนี่ยค่ะ แล้วก็ไปปักชำตรงข้ออย่างเงี้ย ก็จะงอกรากนะคะ หรือแช่น้ำไว้แค่กิ่งไปจุ่มในน้ำอะไรเงี้ยค่ะ ก็รากงอกเช่นกัน ค่ะ กระถางนี้คือที่หักกิ่งที่มันเลื้อยเกะกะออกมาแล้วมาปักชำใหม่นะคะ อันนี้ก็รอให้ตั้งพุ่มดีๆ เขาก็จะออกดอกเพราะตรงนี้วางไว้กลางแจ้งเลยค่ะ นี่คือตัวอย่างดอกนะคะ ดอกเขาจะเป็นแบบนี้นะ แต่สีม่วงอ่อนนะคะ ไม่ใช่สีม่วงเข้มแบบนี้ นี่แค่ยกตัวอย่างให้ดู ตัวนี้เอ่อเป็นบุษบาฮาวายแบบใบไม่ด่าง แต่เอาไว้เดี๋ยวไปรวมคลิปอื่นดีกว่า มาต่อกับไม้เขียวด่างตัวที่สองค่ะ ตัวนี้ก็คือฤาษีผสมค่ะ ตัวนี้เป็นเขียวด่าง คือด่างหลายสีมากเลยนะคะ สังเกตดู และไม้ตัวนี้จริงๆแล้วเขาชอบอากาศเย็นนะคะ ถ้าอากาศเย็นเนี่ย มันจะเป็นเหลือบเหลือบ สีม่วงข้างในอะค่ะ มันจะเข้มขึ้นกว่านี้เยอะมาก และมันก็จะเป็นเหมือนมีประกายวิ่งวิ่งเวลาโดนแดดด้วยนะคะ ตัวนี้ได้มาจากเขาค้อค่ะ ได้กิ่งมาแล้วก็เอามาปักชำเก็บไว้ เก็บพันธุ์เอาไว้นะคะ วิธีขยายพันธุ์ก็ไม่ยากค่ะ หักกิ่งปักชำเลย ชอบร่มแดด เอ่อ ลำไรค่ะค่ะ ตัวที่สามนี่ก็คือฤาษีผสมอีกเช่นกันนะคะ แต่อันนี้จะด่างต่างกันนะคะ สังเกตดู เห็นไหมเอ่ย ตัวนี้จะเป็นเส้นลายใบสีขาว และก็มี เอ่อ เส้นลายสีชมพูด้วยนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับแสงด้วยเช่นกันนะคะ ว่าจะ เอ่อ ได้ลายออกมายังไง ความเข้มของสีเป็นยังไงนะคะ ที่จะต่างกันไป จะไม่เหมือนกัน เอาละค่ะ ตัวต่อมาตัวที่สี่ค่ะ ใบเขียวแต่ด่างชมพู และสังเกตดูชมพูแต่ด่างชมพูแต่ละใบนี้นะคะ ดูค่ะ ไม่เหมือนกันเลยนะ และด่างเข้มด่างอ่อนขึ้นอยู่กับสภาพแสงเช่นกันนะคะ ตัวนี้ดูแลไม่ยากนะคะ เป็นไม้ที่ขยายพันธุ์ด้วยการหักกิ่งมาปักชำ และนี่ก็คืออีกต้นหนึ่งนะคะ สังเกตดูนะใบเห็นไหมคะ ความด่างของเขาเนี่ยไม่เหมือนกันเลย แม้แต่ต้น แม้กระทั่งว่าต้นเดียวกันดูใบนี้ ให้ดูใบนี้ค่ะ สวยงามมากเลย คือแบ่งครึ่งเลยอะนะ คือแม้กระทั่งต้นเดียวกันน่ะ ด่างแต่ละใบก็ยังไม่เหมือนกันนะคะ นี่คือความสวยงามของไม้ใบค่ะ นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะคะ วางในที่เดียวกันแต่คนละมุมเท่านั้นเอง โดนแดดมากแดดน้อยต่างกันไปนะคะ สังเกตดูนะ ยังคงอยู่ที่ต้นเดิมนะคะ จะให้ดูว่าอันนี้ก็วางอีกมุมหนึ่ง ด่างใบเขาก็เป็นอีกแบบหนึ่ง เห็นไหมคะ ค่ะ ต้นต่อมาค่ะ ต้นนี้คือ ในตระกูลเงินทอง ในตระกูลใบเงินทองนาคนะคะ อันนี้เรียกว่าใบสามกษัตริย์ค่ะ เขาจะเป็นขอบเขียวและข้างในเนี่ยจะเป็นแบบเหลือบชมพูเหลือบครีมค่ะ แล้วแต่สภาพอากาศนะคะ ต้นนี้ก็เป็นไม้มงคลชนิดหนึ่งนะ ที่ใช้ในงานมงคลนะคะ งานแต่งขึ้นบ้าน เอ่อ อะไรนะ เอ่อ ที่ว่าวางไว้ในเสาเข็มตอนสร้างบ้านนะคะ ไปใบต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะต่อมาก็คือต้นนี้ใบเงินนั่นเองนะคะ ใบเงินเนี่ยเขาจะพื้นใบคือสีเขียว ส่วนลายเนี่ยจะเป็นสีเขียวอ่อน สีครีม เหลืองอ่อนอะไรแบบนี้ค่ะ ใบใหม่ๆที่แตกใหม่มันก็จะเป็นด่างเหลืองอ่อนหรือเขียวอ่อน แล้วก็ค่อยๆเป็นสีครีมเมื่อใบแก่ขึ้นนะคะ และแต่ละใบด่างมากน้อยไม่เท่ากันจริงๆ บางใบนี่บางใบนี่แทบไม่ด่างเลย บางใบก็ด่างเยอะสวยเลยค่ะ เช่นกันนะคะ ใบนี้ใบเงินเนี่ยใช้ในงานมงคลค่ะ งานแต่งนี่แน่นอน ลงเสาเข็ม ลงเสาเอกนี่ค่ะ สำคัญเลยนะคะ วิธีขยายพันธุ์ไม่ยากค่ะ ตัดกิ่งปักชำเท่านั้นเอง ไม่ยากเลยนะ แต่ต้นนี้ชอบน้ำนะคะ นี่สายมากแล้วค่ะ สิบโมงครึ่ง แค่นั้นเอง เหี่ยวซะ นี่รดน้ำแล้วนะคะ อ่ะ ไปต้นต่อไปกันดีกว่า ค่ะสำหรับวันนี้ขอปิดด้วยปิดคลิปด้วยต้นนี้ละกันนะคะ นี่ก็คือพุทธรักษาใบด่างนั่นเองค่ะ พุทธรักษาใบลาย เจ้าต้นนี้ดอกสีส้มค่ะ สีส้มปีเลย ส้มแสดเลยนะคะ พุทธรักษาชอบแดดนะคะ จะได้ออกดอกชอบน้ำด้วยเช่นกัน วิธีการขยายพันธุ์ขยายพันธุ์ของเจ้าพุทธรักษาคือขุดหน่อแยกมาปลูกแค่นั้นเองค่ะ ใบเนี่ย อ่ะ ดูความเข้มความอ่อนของลายใบนะคะ เขียวลายเหลือง เขียวมากเขียวน้อย เหลืองมากเหลืองน้อยเป็นเส้นสวยงามค่ะ ตอนนี้ดอกหมดเลยนะคะ ดอก ดอก ดอกหมดรุ่นแล้วก็เลยไม่ได้เห็นดอกเป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับไม้เขียวใบด่าง ด่างสีอะไร ก็แล้วแต่นะคะ ปลูกเองนะคะ ปลูกเองนักเลงพอ <laughs> ก็วันนี้ก็มาแนะนำเท่านี้ก่อนละกันค่ะ ขอบคุณมากที่ติดตามนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย